สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด
สำหรับสาวๆนะคะที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักนะคะ เรื่องการถ่ายเรื่องผิวพรรณต้องถามเธอคนนี้ค่ะเพราะว่าเธอเนี่ยถ้าน้ำหนักลดลงสวยงามผิวพรรณดีแล้วก็โอ้โหขับถ่ายสะดวกด้วยพบกับเธอเลยค่ะ น้องเชียร์ค่ะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ลุกขึ้นยืนก่อนเลยอยากเห็นหุ่นจร
เอิโอเค
ต้อง
ได
งๆวางโป๊วา
ระวัง
้
งโป๊
อ่ะโอเค
ไม่ลอยลูก
อ่ะโอเค
โอ้หุ่นดีเนาะผอมเนาะ
ผอมลงเยอะเลย
ผอมลงเยอะ
บอกเคล็ดลับมาซิสำหรับสาวๆสมัยนี้
เป็นเคล็ดลับที่เป็นเคล็ดลับจากธรรมชาติเป็นเคล็ดลับของไอดอลของเซเองนั่นคือพี่ติ๊กกัญญารัตน์
อืม ค่ะ
อ๋
อ๋อใช่แต่ก่อนพี่
ใช
อ
ติ๊กเป็น่คนที่รูปร่างท้วม
ใช่ใช่
โอ้เมื่อก่อนพี่ติ๊กเซฮายตัวใหญ่มากเลยตอนนี้
ใช
ใช่
ตัวเล็ก่นิดเดียวเอง
ไม่แล้วทำร้าน
ใช่
อะ
ทำแบบรายการอาหารด้วยไงก็ชิมไปกินไป
ใช่พาไปชิมพาไปเที่ยว ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็นไฟเบอร์เป็นไฟเบอร์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้
นี่ดูพี่ติ๊ก
อ๋อ
เปลี่ยนชีวิตพี่ติ๊กได้เปลี่ยนชีวิตเซได้ อันเนี้ยเป็นภาพที่เราขออนุญาตแล้วนะ
ไม่ ที่สำคัญคือพี่ติ๊กเขาเป็นคนโครงใหญ่
นี่ หนูเอาพี่ติ๊กมาฆ่าจริงๆในรูปเนี้ย
ใช่ ไม่แต่พี่ติ๊กอนุญาตแต่ทีนี้เนี่ยพี่ติ๊กลงภาพนี้คือเราขอมา แต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยพี่ติ๊กเนี่ยน้ำหนัก
ค่ะ
ดู
ว้าย
อันเนี้ยคือพี่ติ๊กกับโพสต์ลง IG ตัวเองแล้วบอกว่าก่อนที่จะพาไปชิม พาไปเที่ยว จะมี SP Fiber เนี่ยเป็นตัวช่วยทุกครั้ง
นี่ดูนะจากภาพนั้นชุดสีเนื้อเงินเงินมาเป็นชุดน้ำเงินนี่เธอดู
เสมอ
โอ้โห
โอ้โห
เลิศมาก
พี่ก้องแขนหายไปเลย
เพราะอะไรเพราะใช้อะไร
เพราะว่าไฟเบอร์เปลี่ยนชีวิตตัวนี้
S
ไฟเบอร์
S อะไรนะ SP
ใช่
SP Fiber
SP Fiber
Fiber
แล้วไฟเบอร์มันคืออะไรหลายๆคนสงสัย
คือ จริงๆแล้วเนี่ยไฟเบอร์เนี่ยแน่นอนมันก็เหมือนกับว่าเป็นกากใยอาหารที่มันอยู่ในผักผลไม้นั่นแหละ
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณรู้ตัวว่าคุณทานไม่เพียงพอ หมายถึงทานผักผลไม้ไม่เพียงพอ หรือว่าเป็นคนไม่ชอบทานผักคุณก็ต้องเติมเต็มในส่วนของไฟเบอร์เข้าไป
อืม หาอะไรอย่างอื่นมาเสริม
ใช่ แต่ว่าไฟเบอร์ตัวนี้มันสามารถเปลี่ยนชีวิตได้ เพราะอะไรเพราะว่าทุกวันนี้ไฟเบอร์เนี่ยมีเป็นร้อยๆกว่าชนิดแต่ทั้ง
อืม ค่ะ
3 ชนิดที่อยู่ใน SP Fiber เนี่ยเราไปคัดสรรมาแล้วว่ามันมีคุณสมบัติที่สามารถจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายแล้วก็ความอ้วนได้ คือมัน
เออ
ช่วยยังไงนะหนึ่งความอ้วน
ความอ้วน
ระบบขับถ่าย
สองขับถ่าย
และขับถ่ายดีท็อกลำไส้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสามารถลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้อีกด้วย
แล้วทำไมพี่ถึงมารู้จักตัวนี้เพราะว่าแต่ก่อนมีปัญหาเหรอ
พอพี่ติ๊กมีปัญหา
อ๋อ
พี่มีปัญหาคืออ้วนเหรอหรือยังไง
ใช่คือมีปัญหาคืออ้วนหมายความว่าด้วยผิดวินัยในการทาน
อ่า
น้ำหนักเนี่ยมันขึ้นมาอย่างต่อเนื่องคือ
แสดงว่าทานตอนกลางคืนตอนดึกด้วยสิ
เยอะมากคือทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเปลี่ยนอย่างที่เห็นคุณผู้ชมเห็นในภาพเนี้ย
คล้ายพี่ติ๊กนะอันนี้
ตายนี่ตัวใหญ่นะยะ
อันนี้ผ่านแอปแล้วนะ อันนี้ผ่านแอปแล้วหมายความว่าบีบแล้ว
หลายแอป
เธอดูสิ
ยืดแล้ว
ด้วย
นี่เหมือนอัศอิมเลย
เหมือนคุณแม่หลังคลอดจะบอกว่าจริงอันเนี้ยน้ำหนักเกือบ60 เกือบ60นะคะ
โอ้แล้วแขนใหญ่ด้วย อืม
แต่พอมาทานไฟเบอร์แบบเดียวของพี่ติ๊กกับ SP Fiber เนี่ยน้ำหนักตอนนี้ลงมาทั้งหมด 15 กิโลกรัม
โอ้โห
พี่ติ๊กเนี่ย 20 โล ของเซียเนี่ยเหมือนกันแต่
ของหนู
15 โล
ลงไหนดูรูปสิ
อ่ะ
โอ
15 โลคือจะบอ
้
โอ
กว่า
ตาย
้ด้านซ้ายคือยังไม่ได้มาทาน SP
ยัง
ตายแล้วไม่
Fiber ด้านขวานี่ทานแล้ว
มันเปลี่ยนชีวิตจริง ๆ นะ แล้วฉันจะบอกว่าคือก่อนหน้าที่จะมาเจอกับไฟเบอร์เปลี่ยนชีวิตตัวเนี้ย คือก่อนหน้านี้ทำมาหมดทุกวิถีทางเลย
ล้วงคอเคยไหมฮะ
ล้วงคอเคย
เคยแบบสวนทวารดีท็อก
ติดทั้งที่สวนติดทุกอย่าง แล้วก็ที่มันเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตคือเคยไปดูดไขมัน
เออ ว้าย
และด้วยความที่มันเสียเลือดเยอะมากเนี่ย
มันช็อกได้นะ
คือตอนนั้นยังไม่ถึงขนาดช็อกแต่ว่าคุณหมอถึงขั้นว่าต้องให้คุณแม่เนี่ยเซ็นว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบ
อ่ะ เผื่อไม่ฟื้น
แต่ดูเด็กลงเลยนะเนี่ยพอผอมเด็กลงเลยอ่ะอย่างนี้เข้าไปในพงในผับไปเจอที่ผู้ชายเยอะนะ
ใช่ ใช่
<laughs> ผู้ชายมองกันตึมเลยแล้วมันมีอะไรบ้างใน SP Fiber นอกจากไฟเบอร์มีอีก
มี 3 ตัวค่ะพระเอกเลยที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เนี่ยที่ทำให้
ค่ะ
SP Fiber อยู่มานานถึง 5 ปี และก็ทำให้เราแตกต่างจากตัวอื่นๆเลย
กี่ปีนะ
5 ปี
อยู่มา5 ปีแล้วโอ้โหเจ้าของของดีสิอยู่5
ถ้าไม่ดีจริงอยู่ไม่ได้
ใช่ใช่เพราะว่าเรามีทั้งยอดสั่งซื้อซ้ำ
ปี
อืม
เราอยู่มานานถึง 5 ปีเนี่ยมันจะการันตีในเรื่องของทานแล้วเห็นผล
อืมอืม
ทานแล้วไม่มีเอฟเฟกต์
ค่ะ
ทานแล้วไม่มี คือทุกอย่างมันดี
ไม่เวียนหัวไม่หงุดหงิดไม่โยโย่
ใช่ไม่มีปากห้องปากแห้งนอนไม่หลับไม่มีเลย
3 ตัวมีอะไรบ้าง
หนึ่งตัวเนี่ยเป็นใยอาหารที่มีชื่อว่าต้นกัว
อืม
ต้นกัวเนี่ยทำให้เราแตกต่างคือเราไปจดลิขสิทธิ์เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่จะมี1 กิโลกรัมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะหน้าตาของเขาเนี่ย100,000 บาท
อืม
โอ้โห
100,000 บาทนี้
แพงมาก
ฟังราคาก็กลัวแล้ว
เรายอมเพราะว่าคุณสมบัติเนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้คือลดคอเลสเตอรอลเส้นเลือด
อืม
แล้วก็ดีท็อกซ์ลำไส้
ค่ะ
แล้วก็สามารถจับไขมันเลวที่อยู่ในร่างกายเนี่ยแล้วก็เอาออกจากร่างกายทางอุจจาระ
มาจากประเทศอะไรล่ะคะเนี่ย
อินเดียค่ะ
อันนี้เหรอ
อุ้ย
มาจากอินเดีย
แพงมากเลยนะมีสารสกัดของเราด้วย
ใช่ ใช่
2
ตัวที่2คือบุกจากญี่ปุ่น
อืม
บุกเนี่ยแน่นอนทำให้เราทานอาหารได้น้อยลงแต่หลายคนบอกว่าถ้าทานได้น้อยลงเนี่ยเราจะขาด
ค่ะ พองหรือเปล่ามันจะพองหรือเปล่า
ใช่หรือขาดสารอาหารไหมตัวเนี้ยทานอาหารได้น้อยลงก็จริงแต่ว่าเขาให้สารอาหารครบทั้ง5หมู่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมจะต้องเป็นบุกจากประเทศญี่ปุ่น
เออ อ๋อเหรอ
คือทานเข้าไปแล้วทานอาหารน้อยลงก็จริงแต่ไม่โทรม
ใช่
อืม
เพราะว่าสารอาหารครบถูกไหมมันทำให้เราไม่โทรมไงของญี่ปุ่นมันอย่างนี้ไง
ถูกต้องใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เออ
3
ตัวที่3คือใยอาหารที่มีชื่อว่าไซเลมฮัทตัวเนี้ยเชียชอบเป็นพิเศษ
อันนี้มาจากไหนคะ
มาจากของไทยนี่แหละค่ะแล้วก็มีการวิจัยแล้วนะคะว่าช่วยลดอาการบวมที่เกิดจากอาหารรสเค็ม
อ๋อ อ๋อใช
อาหารรส่จัด
บางคนขาบวมแขนบวมเพราะว่ากินอาหารรสจัดมาก
ใช่บางครั้งเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทานเยอะเลยทำไมเราถึงตัวบวมดูอ้วน
ใช่
หลายคนบอกว่าทานแต่ส้มตำทำไม ดูบวมจัง
มันกินน้ำไงมันเผ็ดมันเค็ม
ใช่คือมันมีอาหารที่มีโซเดียมสูงเนี่ยทำให้ร่างกายเราเกิดอาการอมน้ำหรือว่าบวมน้ำหรือว่าเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่ผสมแก๊สหรือว่าน้ำตาลเยอะทั้งหลายพวกนี้ค่ะอาหารที่สุกแล้วสุกอีกของทอดพวกนี้หรือว่าแม้แต่กระทั่งผู้หญิงที่ก่อนที่จะมีประจำเดือนเนี่ยฮอร์โมนมันเปลี่ยนเราจะรู้สึกว่าตัวเราบวม
เออจริงๆอืม อืม ค่ะ อึดอัด
ใช่ตัวเราบวมท้องเราป่องไซเลมฮัทตัวนี้ช่วยลดอาการพวกนี้ได้หมดเลย
แล้วมันต้องทานเวลาไหนกี่มื้อกี่เม็ด
อ๋อ
สำหรับตัวเองเนี่ยจะทานแค่วันละ1เม็ดก่อนมื้ออาหารมื้อเย็น10 นาทีเท่านั้นเอง
แค่ตอนเย็นอย่างเดียวเหรอคะ
1 เม็ด
ใช่
ก่อนอาหารเย็น 1เม็ดแค่นั้นเองแล้วพอเราอยากจะกินแบบเร่งรัดนิดนึงอ่ะ
ใช่ ใช่ ก็2เม็ดได้เลยหรือว่าจะทานตอนกลาง
อืม
เที่ยง
วันเม็ดหนึ่งตอนเย็นอีกเม็ดหนึ่งก็ได้
พอแล้ว
นึกขึ้นได้ตอนไหนหรือว่ามื้อไหนหนักก็ค่อยทาน
ใช่อย่างนั้นก็ได้
แล้วถามหน่อยโยโย่ไหม
ไม่โยโย่แน่นอนเพราะว่า
แล้วประกันไหมการันตีไหม
การันตีในเรื่องของระบบขับถ่ายถ้าไม่เห็นผลเนี่ยเรายินดีคืนเงิน
แต่ไม่ได้ถ่ายแบบท้องเสียใช่ไหมคะไม่มีปิดปิดปิดกระปิดกระปอยนะ
ไม่มีไม่ท้องเสีย ไม่มีกระปิดกระปอยไม่มีน้ำมันไม่มีใช้ชีวิตลำบากไม่มีเลย
ไม่เลอะเทอะนะ
เลอเลิศ
ไม่มี
เท่าไหร่กล่องหนึ่ง
เกือบ 1,000 บาทหนึ่งกล่อง
อันนี้กล่องอันนี้
คืออันเนี้ยมันเป็นโปรแกรมเดียวกับของพี่ติ๊กเป็นโปรแกรมเดียวกับของเซียคือพี่ติ๊กลง20
อืม
โล
ค่ะ
เซียลง15 โล4กล่องเนี้ยจากปกติมันเกือบ 4,000 แต่วันเนี้ยลดลงให้เหลือเพียงแค่ 1,995 บาทแต่ให้แค่19 สาย
นี่ลดลงครึ่งหนึ่ง
จาก 4,000 เหลือเพียง
ค่ะ
1,995 บาท
ใช่ ให้19 สาย
ให้4กล่องนี้ไปเลยนะคะ
น้อยมากใช่ค่ะ
19สายฉะนั้นโทรที่เบอร์
1577 หรือว่า 022900999 แต่วันนี้พิเศษที่สุดเพราะว่าของแถม
อ้าว
จากปกติเนี่ยเราจะมีสบู่ที่ทำให้หน้าของคุณ V-shape แต่วันนี้ของแถมอันเนี้ยมันคือคลอโรฟิลที่สกัดจากต้นข้าวสาลีอ่อน
ค่ะค่ะ
เก๋มากเลย
กล่องนี้นะคะ 650 บาทที่เห็นในรูปเนี่ยคือคุณวุ้นเส้นถ้าอยากสวยแบบนี้เนี่ยจริงๆต้องซื้อ650แต่วันเนี้ยกล่องเนี้ยให้
อืม
แถม
ฟรีสำหรับ19 สายที่โทรเข้ามาทันที่1577หรือว่า 022900999
แสดงว่า เซตนี้นะคะเซตนี้นี่นะคะ 4,000 กว่าบาทเกือบ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
5,000 เหลือเพียง 1,995 บาทให้เพียงแค่19สายรีบโทรมาตอนนี้เลยที่หมายเลข
95
1577ค่ะหรือว่า022900999
นะคะสองเบอร์นี้เลยค่ะรีบโทรเลยนะคะที่ว่าชวนเลยบอกว่าสรุปนิดนึงว่าสั้นๆว่าอะไรมันช่วยอะไรกันบ้าง
เออมันได้อะไรบ้าง
สรุปสั้นๆ
ทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยค่ะมันนอกเหนือที่คุณจะได้หุ่นที่ดีกลับคืนมาบุคลิกภาพที่ดีกลับคืนมาคุณจะได้ในเรื่องของสุขภาพด้วยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาของความอ้วนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจสุขภาพจิตเสียมันทำให้สุขภาพคุณไม่ดีด้วยแต่ตัวเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่ยาลดความอ้วนมันไม่ใช่อะไรที่ไป
อืม ค่ะ ค่ะ ธรรมชาติอะเนาะ
มันคือธรรมชาติจริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์หลักของเขาเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายหรือเป็นการหรือว่าเป็นการดีท็อกลำไส้แต่ผลพลอยได้ที่คุณจะได้คือพวกไขมันเนี่ยมันออกไปด้วยมันเลยเหมือนกับว่ามันเป็น
อืม ค่ะ
all in one ที่จะทำให้รูปร่างดีด้วยสุขภาพดีด้วย
ทำให้เชียร์เปลี่ยนชีวิตได้ไหมคะ
เปลี่ยนชีวิตเลย
เปลี่ยนมากเพราะว่าจริงๆแล้ว
นะคะ
งานเงินความรักดีหมด
จากอาซิมนะอาอึ้มกลายเป็นสาวสวยเลยนะคะ
ใช่ คือ สมัยก่อนเนี่ยพวกเรียกป้าอันนี้พูดจริงๆแล้วก็จะบอกว่าเทเชื่อว่าคนที่มีปัญหาเรื่องของความอ้วนแบบเซียเนี่ยมันคือเขาเรียกว่ามันหัวอกเดียวกัน
ค่ะ
ไม่ว่าจะกี่หมื่นกี่พันเนี่ยลองหมด
เออ
คือของเซียเนี่ยเซียโดนมาหลายแสนแต่ว่าหลากหลายวิธีถ้าเอามาบวกกัน
เออ
ค่ะ
แต่อันเนี้ยถ้าเฉลี่ยเนี่ย
พันกว่าบาทเอง
วันละ17 บาทเทเชื่อว่า
อืม
ลดเนาะ
หลายคนลอง
วันละ17 บาทนะคะ5กล่องนี้ค่ะเกือบ
ค่ะ
5,000 บาทเกือบ 5,000 นะคะเหลือเพียง
1,995 บาทค่ะ
ให้เพียงแค่19สายซึ่งตอนนี้ฉันคิดว่าใกล้หมดแล้วล่ะค่ะโทรที่เบอร์อะไรคะ
1577 ค่ะ หรือว่า 022900999 ค่ะ
คุณผู้ชมขารีบโทรมาเลยนะคะเหลือไม่ถึง19สายแล้วนะคะ5กล่องนี้จาก5เกือบ 5,000 บาทเหลือเพียง 1,995 โทรที่เบอร์1577หรือ02 290 0999ค่ะขอบคุณน้องเสียค่
ขอบคุณ
ยินดีค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะ ช่วงหน้ายังมีคลิปเด็ดๆ น่ารักน่ารักแล้วก็ข่าวดีๆ กับสดใหม่ไทยแลนด์ค่ะ
สดใหม่ไทยแลนด์ เมื่อข่าวมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด